In a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so.
โยโอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับสู่ channel Blue Fire Gamer นะครับ ตอนนี้แล้วก็ อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน 0.13.1 นะครับ ก็ เป็นแค่ไหนเนาะโอเคครับ ก็อีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้นะครับเราจะไปหา dungeon ใหม่นะครับ คือเป็น ลงดันนะที่เราเคยไปเจอที่ portal นะ ตอนที่เราทำ portal ไว้นะครับ ก็คิดได้ใหม่ๆสดๆเลยนะว่าเราไปเจอ portal นะครับ ตอนที่ผมทำ Nether Ring นะครับ ไปเจอแบบโดยบังเอิญนะครับ ที่จริงอยากจะหาเขตนู้นเขตนี้แต่นั้นไปเจอเขตหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ เดี๋ยวไปขอเตรียมของก่อนแล้วกัน เสียงใหญ่ไปหรือเปล่า เสียงแปลกๆหรือเปล่าผมรู้สึกแปลกๆมัน นะสิ่งสำคัญที่เราจะไปก็อย่างหนึ่งนะ Silk Touch ผมซ่อมเรียบร้อยแล้วนี่ ผมเติมไอ้นี่เข้าไปครับ อะไรวะ Efficiency 2 Unbreak 3 แล้วก็ Silk Touch 1 นะครับ ที่บอกไปในครั้งนั้นนะครับ โอเค เราจะเตรียมไปแค่นิดเดียวนี่แค่นี้แหละนะครับ แค่นี้แหละอะไรล่ะ โอ้กระตุก ใส่ไม่ได้ Rotten Fish แม่ง ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ เผาแม่ง อันไหนที่ไม่จำเป็น อันไหนที่ไม่จำเป็นเอาใส่ไว้ในเกาะเฮ้ยน้ำจำเป็นนะครับ น้ำจำเป็นตัวค้าจำเป็นนู่นจำเป็นนี่จำเป็นคุกกี้นะครับครับมาเยอะเกินเหตุนะครับ ก็ จำเป็นหมดนะครับโอเคไปกัน ผมเสียวผมโดนเตะ ผมกลัวแบบ ผมกลัวโดนเตะลงไปในลาวาแค่นั้นแหละครับ ผมกลัวแค่นั้นแหละนะ เพราะว่า Nether นะครับบอกตรงว่าปัญหา พวกม็อบชอบเกิด ที่เราก็อธิษฐานกันแล้วก็แล้วกันนะครับ ว่าอย่าให้โดน monster มันตบ เยโดไม่โดน แต่ไอความรู้สึกนี่มันเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย มันเยอะ นะเหมือนความรู้สึกคือมันเยอะ โอเคไป ทางนี้ใช่ปะ อันตราย โอ้ยอันตรายจริงนะ คุณ magma cream ตรงนู้นโอ้ยอยากได้ทำยากันไฟนะ ผมต้องระวังนะเนี่ยโอ้ย วิ่งไปหนูน้อยวิ่งไป ใช่ไหมว่า magma cream ชอบเกิดตรงนี้ใช่ปะ เกิดปะวะอยากจะได้ไอ้นี่ ไหนก็มาแล้วขอหน่อยเถอะ จะ รู้ไหมนี่โอ้ยังไม่พังนะครับ ซื้อท็อกอึดมาหนึ่งเนี่ยก็มาในเธอแล้วขอ แร่นิดหน่อยเถอะ มา โอเค แล้วก็เอา ให้กลับบ้านไม่ใช้ฟอร์จูนครับ โอ้ยเหี้ย โอ้สะดุ้งสะดุ้งโทษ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 โอ้แก๊สต่อหน้าต่อตา อ่ะ นั่นแหละครับ เก็ตนะ โอ้ยไล่นี่เปล่าการไอ้อะไรว่าได้แก๊สเทียเปล่า โอ้ยแก๊สเทียไม่ได้ครับ น่าเสียดายแก๊สเทียนนะครับอยากได้มากเลยครับจะได้เอามาทำ ยารีเจนนะครับ โอ้ยน่าเสียดายไม่ได้ไม่ได้ เมื่อกี้ผมสะดุ้งเลย สะดุ้งมากๆเลยครับงงเลยอะไรวะ อยู่ดีบึ้มโอ้ยงงเลยขึ้นไปอีกทีโอ้แก๊ส ใน Nether ที่ผมน่าจะมาเนี่ยน่าจะมานะมาฆ่าแก๊ส น่ามาน่ามาผมก็ไม่ค่อยชอบมา Nether ฮะ ดับก่อน โอเคงั้นไปกันเลยป่ะ ได้7ก้อนเองครับ อะไรวะเนี่ย จะ ที่กูธรรมดามาด้วยเอาเผื่อไว้ โอเค เกิดอีกดีมานะจริงเกิดมาเดี๋ยวจัดการให้มา ข้างล่างมีอะไรป่าวะ อีกเอ้ยอ๋อมีประตู Nether เอ้ยไม่ใช่มีปราสาท Nether อีกแล้วเหรอ ขากลับเราอาจจะได้ไปหา Wither บอสกันเอ้ย Wither นะไม่มีบอสดิในภาคนี้นะ ในเวอร์ชันนี้มันไม่มีบอสใช่ไหม อ๋อเราเคยบุกแล้วเหรอ อ๋อผมจำไม่ได้โทษโทษโทษเคยบุกแล้วเนี่ย แต่อาจจะบุกยังไม่ทั่วถึงนะครับเลยยังอาจจะยังไม่เจอเพชรนะครับมา เราจะมาบุกครั้งนี้ให้เจอเพชรนะครับ ภารกิจคือเพชร H Diamond นะครับ ภารกิจของเราในวันนี้คือ Diamond นะครับจะเจอหรือไม่นะครับ ขึ้นอยู่ในตัวคุณ ว่า จะหาเจอหรือไม่ จะ กลับมาที่เดิม What the fuck โอ้อาหารนี่ก็ลดเร็วนะคุกกี้นี่แบบใช้งานอะไรไม่ได้เลยค้ามาตั้งเยอะ ผมค้าคุกกี้มานะไม่ได้ ไอ้นี่นะ โอ้ลาวานะครับส่วนมากเขาบอกว่า มักจะมีของดีอยู่ครับใกล้ๆกับลาวานะไหนเราขอลองขุดดูสิ จะมีจริงหรือเปล่า ต้องลองครับต้องลอง จะได้ไดมอนด์มาก เพราะตอนนี้ในกล่องในคลังของเรามี diamond แค่1ก้อนนะครับเรายอมรับในเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องมี diamond เยอะกว่านี้สินะครับเนี่ย diamond เรามีแค่นิดเดียว นะครับเรื่องนี้เรายอมรับไม่ได้ เจอมั้งไหมนะฮะ ผมว่าผมเตรียม ธนูไว้เผื่อไว้นิดนึงแล้วกันนะเผื่อฉุกเฉินเมื่อกี้แก๊สมานะผมอุ้ยเกือบโชคดีกว่าชิปเมื่อกี้ผมแบบ คือธนูนะธนูผมอะไอเนี่ยไว้เก็บไว้อยู่ในตัวก็เลย ไม่ได้ใช้นะคือแบบ พูดไงว่า เอามาไม่ทันนะครับแก๊สกะจะเอามาตอนนั้นก็คือตีลูกไฟฆ่ามันแทนนะครับเมื่อกี้เกือบตกนะครับเนื่องจากว่า พูดมากไปหน่อย ตอนนี้กดชิปอยู่ชิปอยู่ โอเค อันตราย ระวังเพลิงไหม้นะครับ มีบั๊กก็คือกดถ้าเกิดแบบกดชิปแล้วกดเมนูนะครับการกดบั๊กนี่จะหายไปนะครับคือไม่ใช่การกดชิปนี้ก็จะหายไปนะเกิดแล้วกดแถบเมนูอย่างเช่นผมชิปอยู่นะกดเมนูปุ๊บกดกลับมาอีกทีนะครับ กดชิปหายนะครับนะครับคือถ้าเกิดคุณกำลังยืนอยู่บนเหวนะแล้วกดชิปอยู่นะครับขอเตือนนะครับ ให้คุณกะดีๆก่อนแล้วค่อยกดนะครับไม่ฉะนั้นคุณอาจจะตกตายแล้วของทรัพย์สินเงินทองคุณอาจจะหายได้นะครับ นอก ที่ไหนวะเนี่ยที่เก่า โอ้ย diamond เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้กูเจอแล้วผมเจอแล้วโอ้สุดยอด อัญมณีล้ำค่าผมเจอแล้ว นั่นไงโอ้ย diamond นั่นแหละครับสิ่งที่เรา ตามหา น้ำมีตามเพื่อเทเลย นั่นแหละนั่นแหละ ปึ๊บปักท้อนก่อน ได้มันแล้วครับ diamond นะครับยังไม่ได้ยังไม่ขุดเลยนะครับโอเคนี่หน่อย โอ้ย diamond ครับมาแป๊บเดียวได้เลยครับโอ้สุดยอดเมฟขิง ได้มันแล้ว diamond ยังไม่ได้ยังไม่ได้โอเคฟอสอะไรวะสุดท้อขุดเนี่ยโอ้โหหลายก้อนครับ1 2โอ้ 3 4 5โอ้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 5ก้อนเมื่อกี้เกือบจะตายเพราะ suffocate เอ้า มันไอ้นี่ยากมัน กดวางนี่ยาก ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเจอ diamond ตั้ง5ก้อนนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งคือ emerald หายากกว่านะ ยังไม่เคยเจอ emerald เลยนะครับ มันบังแร่หรือเปล่าอย่างเสียว ก็คือดับให้หมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยผมกังวลอ่ะผมไม่ได้ค่อยเดี๋ยวผมกังวลมากกว่า โอ้โหแม่น มึงแม่นมาก โอ้ยติดไฟเลย โอเค เหตุผลที่เตรียมน้ำก็มาเหตุนี้โดยเฉพาะ โอ้เพิ่ม efficiency 2เข้าไปก็ พอใช้ได้ อันนี้เสียงม็อบนะครับ ต้องระวังตัวให้ดีนะตรงนี้ แถมมีกาเวลตรงนี้ด้วยเราต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่า มีโอกาสที่จะหล่นทับใส่หัวเราได้นะครับ เสียงสเกลครับเอ๊ะ เจอสูตรเสียงสเกล บล็อกทอง ของเต็มหนอ ทิ้งเราไปดีวะเนี่ยหินอันนี้ผีก้อนทิ้งเลยก็ได้ครับเพราะว่า ตอนนี้เราไม่จำเป็นนะครับ จุดไฟเผาอีกต่างหากนะ แล้วก็ gravel เราไม่ใช้ไป ชึบแล้วก็ gunpowder ไป เอา gunpowder ไป แล้วก็ flint เราไม่ค่อยใช้อยู่แล้วไป เคลียร์ของให้เยอะที่สุดเลยนะครับให้มันพื้นที่ช่องมันเยอะสุดนะเอา อย่างเงี้ย แค่นี้นะขอตรวจสอบหน่อย ไม่ใช่หรอกผมกลัวตกไง โอเค จึ๊บ โอเคอันนี้ต่อมาได้แล้ว โอ้ยไปต่อเลยครับ ได้ยินเสียงสเกลด้วย ตันใช่ไหมโอเค นะครับได้ diamond มานะครับ ดีมากชอบ เสียงสเกลอยู่บริเวณนี้นะครับ ข้างล่างก็ไม่น่าใช่เนาะ ขุดก่อน เสียงสเกลอยู่บริเวณนี้นะบริเวณเนี้ยสเกลที่ผมรู้อะ แต่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะครับแค่นี้ ไหนมันวะ เราก็ได้แร่เยอะหรือเปล่า diamond 5ทอง4เหล็ก14แล้วก็ redstone 11นะครับ lapis นี้ยังไม่ได้นะเราจะหาให้ครบทุกสีเลยนะแม่ หาให้ครบทุกสีเลยพี่น้องเราไม่เอาละ ของมันเยอะนาย เสียงมาจากบริเวณแถวนี้ฮะ มีป่ะ แค่คุณดูว่ามีดันต่อหรือเปล่านะครับ เพราะโอกาสมีก็น่าจะมีอยู่แล้วเพราะว่าดันนี้เป็นดันใหญ่มั้ง เพราะผมลองขึ้นไปดูข้างบนนะข้างบนเป็นแม่มันเป็นน้ำนะเคยลองขึ้นในคลิปไหนไม่รู้นะครับ โอเคเลยไม่มีอะไรไปสำรวจที่อื่นนะเห็นไหมบอกแล้วว่าตรงลาวาต้องมีอะไรดีๆสักอย่างนะครับ ไม่เชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่ พัง แบบเลยนะพามาเผื่ออยู่ ที่จริงอันเก่าฮะ โอเคน้ำไป งั้นเดี๋ยวผมทำให้กลับ obsidian หมดแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ ชึบชึบแต่ว่าเราจะมาขุดอยู่ดีนะครับถึงเราจะทำไปแล้วก็ตาม เพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่มี diamond นะฮะ ไปไป มี diamond หรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ อยากได้เพิ่มมากกว่านะครับ โอเค redstone เอาอยู่1ก้อน เยอะชิป มามีอีกโอเค พังอีกแล้วมีอีกไหม หมดเลย เต็มพอดีเลยครับ3อัน ทิ้งอะไรไปบางอย่างที่ไม่จำเป็นกาเวลไป แล้วก็นี่ครับ อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก อะไรว่า ดีออไลซ์หรือเปล่าช่างมันครับเราไม่สนละทิ้งไปอยู่ดี อันนี้กาอะไรสักอย่าง ก็ดินเดิร์ดอันนี้อ่านออก แล้วก็ L I A อะไรสักอย่างเนี่ย โอเค ตกครับทุบออกมา ซื้อท็อป ที่กดนุ่มนวลนะแต่แปลไปอีกความหมายหนึ่งนะก็ยังงงว่ามันนุ่มนวลตรงไหนวะ นะ นั่นแหละครับต้องมีอีกแน่นอนเลสโซน หรือเปล่า หมดแล้วนะครับโอเค กินกัน ตอนนี้แร่ emerald ได้ที่หนึ่งแล้วตอนนี้นะครับ รองลงมาก็เป็นเหล็กนะครับ จัดเรียงว่าแร่ไหนจะได้เยอะสุดๆนะครับ ยังไงแร่ diamond ต้องอันดับโหลอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่า ถ้าหาง่ายอย่างนี้ผมจะมาหาอย่างแรกเลยนะครับ ถ้ามันหาง่ายนะ แต่แม่งหายากอะดิ โอ้ใช่ตรงนี้เป็นลาวานี่หว่าลืมเลย โอ้ทอง โอ้เหล็ก อยู่ใกล้กันเลย โอ้โหตัวเองกับตก โอเค ขุดขอบๆต่อนะเผื่อเจอ แร่ดีๆแบบนี้เนี่ยแหลมแหลม แหลมแมวจัดแมวนะตอนนี้ ทองจะทอง เราขุดทองกันดีกว่าทองนี้ ได้7ก้อนนะครับเยอะกว่าไดมอนด์นิดนึงนะครับ โอ้ยลาวาใหญ่เลย ตอนนี้เป็นลาวาใหญ่แล้วแอ่งใหญ่นะครับ ไม่หรอกมันจะเชื่อมต่อไปแอ่งใหญ่อาจจะ น้ำหายไปแล้วอะ ชิบเป่งแล้วดิ คราวนี้นะความอันตรายก็มาเยือนเราแล้วนะตาขวากระตุกด้วย เราก็ใช้ที่ขุดนิ่มนวลขุดทำไม งั้นเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับตาขวากระตุกนะแถมคลิปนี้ก็16 นาทีแล้วกลับกันดีกว่านะครับไม่ไหวแล้ว ล้างผมยิ่งเชื่อตัวเองอยู่นะเพราะว่า แม่นแม่น ตาขวากระตุกนี่แม่นอยู่ครับสำหรับผม ไม่ได้ต้องกลับ ทางไหนวะ วันนู้นนะตอนเรียนนะครับ อาจารย์ให้ตอบคำถามนะครับอะไรอย่างนี้นะ แล้วผมแบบตาขวากระตุกเลยก็บอกเพื่อนเลยครับเอ้ยกูว่ากูไม่รอดว่ะเพื่อนลาก่อนนะ พูดอย่างนี้เลยนะครับมันก็ว่าพูดส่งท้ายตัวเองเลยประมาณนี้นะครับ คนสุดท้ายนะครับก็อาจารย์เรียกเลขที่นะคือตรงเป๊ะกับเลขที่ผมเลยนะครับ เพื่อนผมมันก็ มันก็เซนส์ดีเหมือนกันนะคือแบบ มันจะโดนแกล้งคือเพื่อนผมมันหยอกเล่นไงผมหยอกมันก่อนไงคือเอากระเป๋ามันกับอีกคนนึงสลับกันนะครับ แม่งก็โง่มากมันก็ไม่ได้โง่มันใส่มันไม่ได้สังเกตเห็นกระเป๋าตัวเองนะมันก็เลย คือหยิบปากกาเขาหยิบปากกาตัวเองใส่กระเป๋าเขานะครับแล้วก็เอากระเป๋าเขา สะพายนะครับแล้วก็กลับบ้าน ไม่ได้กลับบ้านดิเดินไปเรียนวิชาต่อไปนะครับโอ้โหผมนี่ เอาจริงดิ นี่มึงไม่รู้จริงเหรอ แต่ผมก็นั่งก็หากับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ คือเพื่อนอีกคนหนึ่งมันรวมหัวด้วยไงโอเคนะ ก็เลยหาเลยนะครับ ก็เลยหามากเลยโอ้โหสุดยอดมึงนี่เพื่อน ผมก็เลยไลฟ์เลยนะครับก็ นะก็คือเซนดีนะก็คือ มันจะเอาคืนก็จะคือมันจะเอาคืนใช่ไหมครับ คือมันจะมาทำกระเป๋าคืนมันคือ มันจะทำอีกแบบ หนึ่งอย่างเหมือนไม่เหมือนพวกผมนะคือแบบ มันจะอะไรดีวะเนี่ย อธิบายยังไงดีอ่ะ มันจะ เอาปากกาผมอะไปใส่กระเป๋ามันนะครับไปใส่กระเป๋าเพื่อนอีกคนนึงนะครับแต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงเห็นบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยดีเลยกลับมานั่งโต๊ะนะครับ นั่นแหละครับ เพื่อนอีกคนนึงก็คือมันกลับมานั่งโต๊ะนะ ไอ้นั่นแหละครับกำลังจะเปิดกระเป๋าผมใส่เอานี่ครับเห็นจ่าๆแล้วว่ามันกำลัง เอาปากกา นะฮะยัดใส่กระเป๋าคนอื่นนะครับเต็มๆนะครับหลักฐานค่าหนังค่าขาวงี้ดิ้นไม่หลุดแน่นอน นะครับถ้ามึงดิ้นหลุดก็ไม่ใช่มึงคงเป็นปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าดิ้นหลุด เปรียบซะ ชุบ ไปครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นโอ้ย มาเดี๋ยวเรามาลุ้น diamond กันดีกว่านะครับ ซิลทอล์กนายหมดหน้าที่แล้วไป ต่อไปหน้าที่ซิลทอล์กเอ้ยไม่ใช่ดิซิลทอล์กนายหมดหน้าที่แล้วทีละฟอร์จูน โอเคครับเดี๋ยว diamond เราเก็บไว้ท้ายนะครับเดี๋ยวเราเอาเอา redstone ก่อน อยากรู้นะครับว่า diamond จะได้กี่ก้อน โอเค ฟอร์จูน มาทำหน้าที่ ได้เยอะอยู่นะ ถึง64ไหมเนี่ย จะถึงไหม64ถึงไหมไม่ใช่มันถึงของนะไม่ใช่เลเวลนะครับ โอ้ถึงครับถึงต่อไปก็มา ยางครับยางต่อไปก็แร่ดีนะครับ ปึ๊บได้1ชิ้นนะครับใช่ปะ1ชิ้น ปึ๊บ3ชิ้น4ชิ้น โอ๊ยโอ้เจ็บโอ้โห มันเล่นไหลตูดอย่างนี้มันไม่แฟร์นะเพื่อน เจ็บโอ้ ก็ได้นิดนึง มาครับต่อไปก็พระเอกของเรานะครับนั่นก็คือ ไดมอนด์ ครับ พระเอกของเราในตานี้นะมา เราจะมาเล็มๆทีละอันนะครับ วอดอะไรวะเดินรอบวงกลมนะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วรีบๆแล้วกัน1ก้อน ได้กี่ก้อน ได้2ก้อนนั่นแหละ อีกก้อนหนึ่งอีกก้อน ได้4ก้อนโอ้โหสุดยอด อีกก้อนหนึ่ง โอ้โห เดินรอบจงกรมแป๊บ ชุบ2ก้อนโอเคยังได้อยู่ อีก2ก้อนจะได้กี่ก้อน ชุบ2ก้อนขอเหอะไอ้ก้อนนี้ขอเหอะ4ก้อนขอนะ วนรอบวนรอบวนรอบ4ครั้ง ขุดเลย พึบ3ก้อนยังดีครับยังดี ผลท้ายได้ diamond 13ก้อนนะโอ้ยแหลมแหลมได้เยอะแล้วครับ diamond โอ้ยปลาปลื้มปิติมากนะในสุด diamond ในสุด diamond ก็ได้มาสักทีนะทั้งหมด14ก้อนนะครับทำดาบ diamond หรือทำ pickaxe diamond ได้อีกนะครับโอ้สุดยอดซึ้งเลย ส่วนที่เหลือหรือว่า redstone อัดเป็นบล็อกก่อนแล้วกัน ต้องถามว่าทำไมอัดเป็นบล็อกเยอะมากเลย เหล็กเก็บอะไรกัน เก็บเหล็กเก็บทองกันเยอะ บล็อกเหล็กอีกนะเป็นบี้ออกมา ชิปบล็อกโคมานี่ กี่ทีเนี่ย เอ๊ะ ยังได้อยู่นิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ คือผมทำเป็นบล็อกเดียวเลยคราวนี้นะไม่ได้อะไรอย่างอื่นเลย ชิบๆแล้วก็บล็อกโคตรงนี้วางไปเลย เก็บออกมา บล็อกทองใส่เข้าไปตรงนี้เลยโอเค ก็นะครับในแรกสำหรับวันนี้นะก็ได้ diamond มานะครับ ดีครับผมชอบมาก ดีมากเลยนะครับตอนนี้แร่ที่1นะครับคือ redstone นะครับแร่อันดับที่2คือ coal นะครับแร่อันดับที่3คือเหล็กนะครับอันดับ ต่อจากเหล็กก็น่าจะเป็นทองนะครับเพราะว่ามันมีตั้ง15บล็อกนะ แล้วก็ต่อมาก็คือ lapis แล้วก็ diamond นะครับ แต่ถ้าเกิด diamond ผม craft เป็นบล็อกจะเป็นยังไงวะ บล็อกแรกของชีวิต diamond บล็อกแรกเว้ย เก็บไปอย่างดีครับ diamond บล็อกแรก ชิบๆอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก็บที่ diamond บล็อกแรกบล็อกแรกเว้ยบล็อกแรกบล็อกแรกครับดีใจครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นหรือกด sub ผมด้วยครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ Goodbye see you again Good morning Good afternoon Good อะไรสักอย่างสักประมาณ